หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่แปดที่ยี่ห้ออื่นคือมีรากบัวค่ะ
มีอะไรให้ชิมบ้างคะอุ้ยเห็ดหอม อื้อหือ
เป็นไง
กรอบมาก
Okay.
เจิดอ่ะ อันนี้รียูส
รียูสเลยเหรอบีทรูท เปิดต้องกินบ่อยมาแล้วแน่เลยฟักทอง เออ
กระเทียมนี้โอเคไม่หวานมาก
เออถั่วลันเตา
กรอบไม่มีรส แอปเปิ้ลหรือเปล่า ไม่โอเค
ไม่รู้อะไร ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ผู้ชายกลิ่นออกกับผู้ชาย
ไปค่ะ